สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำครับช่องแชนเพลิน Official ตอนนี้เวลา 10 โมงครับตอนนี้ตั้งเวทีแล้วนะครับ เริ่มตั้งเวทีแล้วไปใส่ ทำงาน
จะไปหาลูกสาวขายโทรศัพท์
ผู้ใด โอ้ ครับกำลังตั้งเวทีนะครับ ตั้งจะได้เร็วๆวันนี้นะครับคุณนะ สุดยอดมากเลย ให้กำลังใจทีมงานนะครับ
นี่คนเขามาบ่ทุ่มกับงานหรอก
เนาะ
แต่มาแต่ละจุด
บ่าย 2ค่อยตั้งเห็นนะโอ้บ่ได้กินหรอก
งานน้องยังเลย
คืนนี้จวดจ้าตั้งแต่6 โมงทุ่มหนึ่งนะครับพี่น้อง ฝ่าวมาเด้อ บรรยากาศสดๆเลยนะครับ จะเริ่มตั้งเวที แล้วนะครับ
กานต์ชัย
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ ครับ
ถ่ายแต่เช้าเลย
ถ่ายแต่เช้าเลยวันนี้ ครับ คนจะเยอะไหมวันนี้ อ๋อครับผม พี่น้องกำลัง ส่งกำลังใจให้ทีมงานตั้งเวทีฮะ
ไปกับเขาทุกงานเลยเนาะ
ไปครับไปทุกงานเลย ฮะ
ไม่ได้ขึ้น
โอ้อากาศดีวันนี้ไม่มีฝนครับพี่น้อง สบายๆเลยครับ
ตอนนี้ไม่มีแต่ตอนค่ำนี้
ไม่ค่อยตกหรอกตกก็ไม่แป๊บเดียวก็หาย
ใช่
4 6
ตามตะวงสองตลอดเลยเหรอ
ไม่ วงหนึ่งก็ พอเปิดวงก็ไปวง อ๋อครับ นี่ครับพี่น้องพร้อมชวดนะครับ
คนเยอะไหมเมื่อคืน
โอ้เยอะเยอะ
วันเสาร์ด้วย ระหว่างวันหยุด
ฮะ เกลี้ยงตับเลย อืม มื้อแลงพ้อกันมื้อแลงพ้อกันครับผม
อะไรพอกัน
เจอกันเจอกัน
มาเยอะมาแล้ว
เจอกันเจอกัน นะครับกำลัง เตรียมความพร้อมครับตั้งเวทีแล้วนะครับ
ประสาทแล้ว
ฮะ
เจ้านี่จะเป็นประสาทแล้ว
<laughs> อุ๊ย อากาศดีครับอากาศดี ไม่ร้อนเท่าไรวันนี้ ฮอตดี้ยังไม่ตื่นเลยฮอตดี้ ฮอตดี้ทวีศักดิ์ มาเด้อพี่น้องมื้อแลงครับมาม่วนนำกันครับผม จวดจ้าดฟาดบึ้ม พากันกินอะไรอ่ะ
เขาครับ ไปอาบน้ำก่อนครับ ครับ
ตั้งเวทีแล้ว พี่น้องเอ๋ย ตั้งเวทีแล้ว พี่น้องเอ๋ย ทำกุญแจเหรอ คลินิกกุญแจเอ้า รับทำกุญแจรถ บริการ กุญแจ แจ ไม่มีแบบนี้ขายเนาะ
ซิลิโคนเหรอครับพี่
อ่า ไม่มีเนาะ
แป๊บนึงนะ
อ่า
85ครับ มีสีขาวครับพี่
ไหนมาดูหน่อย โอ้ โอ้ไม่นิ่มเนาะอันนี้มันนิ่มเนาะเท่าไหร่นี่
ตัวนี้150 บาทครับ
มีไซส์เดียวเลย อ่ะพอกันคลิปไหนครับพี่น้อง